คลิปนี่ล่ะบ่หลายดอก
ขออนุญาตกินมาม่านะครับ ไม่ได้กินนานมาก
อุ้ยเหรอ
มาม่า มาม่าอยู่ห้องก็ได้กินแต่กล่องหนึงไงน่ะ
มันเป็น Prop บ่อยู่ห้อง
ไม่มาอยู่ของเมื่อกี้ได้เพีย
เป็นของประดับ
ไม่ใช่ประดับก็กินเหมือนเดิม
เหรอ
ชอบกินใส่ไข่ไง
หม้อกระทะก็มีเหรอ
นี่แหละคดีคดีเหตุกับเขาวกับน้ำ
อือ ๆ ๆ
คุณไปห้องพี่คุณพั่วมีครบ
ครบอีหลี
มีผักมีหญ้าก็ใส่
ครบอีหลี
แก๊สก็มี
อีเพิ่นไปซื้อโต๊ะมา เห็นโต๊ะว่างน้ำตลาดบอก
อืม
อ๋ออุ้ยยำมาม่าก็มีตี
มันเป็นใหม่บ้าง
ผู้ใดสั่งยำ
ไปซื้อมาไปใส่
ไปแล้ว
สิได้ใส่อยู่อย่าว่าจังสั้น
ยายหาไว้ก็ว่าฟัง
อยากได้สิ
อืมอยากได้
มันจะได้ใส่อยู่อย่าเพิ่งว่าจังสั้น
พากันไปซื้ออยู่ไสเกาะเอมี่
อยู่บ่สูง
ทำไมไม่ไปดูร้านอ่ะนะที่มันเลย
โฮมโฮมอะไรน่ะที่อยู่
มันใหญ่เกินไปไงที่
โฮมอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ที่อยู่เส้นนอกนอกน่ะ
มันมีเยอะอยู่
โอ้ นั่นมาแล้ว
ก็เลยไปเลยให้ยืนน้ำมูแม่มเต็ม
ถ่ายให้ด้วย โอ้ ลบออก
ส่องไงส่องไงขึ้นมาแล้ว
อิหยังน้อ
กินมาม่าครับ สวัสดีครับ
ไป ไปหาหม้องนั่ง
พากันมาแต่แบบที่ใส่แม่
พี่จัก พี่อยากใส่ชุด มื้อนี้ Botox มันทำงานแล้วหน้ามันเรียวเลยลองใส่แมสเบิ่ง
แม่นหยังไปตำโบทอกมาอีกแล้วบ่
เอาสิจะโดนเหรอเด้
บ่
มันหาก็ทำงาน
อะไรเนี่ย
บาด คือเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งแล้ว
เนาะ
อือ
อือหือคนอยากซิมเด้อ
บ่พี่อิ่มแล้ว
กินรถยังไม่สิเอียง
ปีหน้าไปปีหน้าบอกปีหน้าไปกินข้าวบ้านก่อนเนาะ
อุ้ยไม่เห็นจังไหนนี่
จะไปนอน
อยู่ใส่
ได้
อยู่มุกดาหาร เพราะว่าเล่นเพราะว่าเล่นอยู่โคกสุวรรณแล้วแล้วก็มาเล่นอยู่อันนาเกะบ่แม่นนาแกดอกอยู่ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆบ้าน
มีงานอยู่บ่ อืม ได้
เห็นบ่ฮะ
บ่ยากเดะล่ะ
ที่จากจากโคกสุ
ว่าแต่มีหม้องให้นอน
จะมีบ่ต้องไปเช่ารีสอร์ทก็ได้
เออ เออ
แล้วจะบอกแม่เมียนงานผาเลย
เออเออ โอเค
ตามแม่ด้วย ไป
นี่ให้มานะไปด้วย
ไปไปกินข้าวแล้วเราก็ต้องนอนไปหาเฮ็ดหยังกินอยู่บ้าน
ขอต้มไก่แซ่บแซ่บหนึ่งที
ต้มไก่ต้มไก่บ้าน
เออ ต้มไก่บ้านใส่
สิต้มไก่บ้านเสร็จหลายอย่างที่สิกิน
ดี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 
สิอ่อมหวายใส่ไก่บ้านพร้อม
อืม
อำเภอเมียง
แม่บ้าน
ไม่ไม่พี่อยู่อำเภอไหนพี่ก็บอก
อำเภอเมียง
คือบ่ออกอำเภอเมืองไว้เลยอำเภอโนนสะอาดครับ
ยโสธรมีอำเภอโนน
พี่ยังบ่ออกเอาอำเภอเมืองไว้ก่อนติ
คิดไม่ออกแล้วเอาอำเภอเมืองไว้ก่อนนี่เป็นคนไม่ใช่คนในเมืองนะคะ
เออ
ก็เลยว่าไทยไม่ค่อยคล่องนะคะ
อ้าวพี่
ใกล้สิฮอดหามื้อเลยเดะ
พี่ก็เป็นคนยโสเดะหนูเป็นคนยโสบ่
ฮะ
ใกล้สิฮอดหามื้อแล้วเดะ
อะไรผู้ติดตามบ่
เอาดี
ป้
แม่น
ดี
าเก่งแท้
อำเภอไหน พี่อาจูบอกว่าเป็นคนยโสธรนะคะ
พี่ พี่ อำเภอเลิง อั่น นกกระซุ่ม
นี่ไงเป็นคนยะยโสธร
เออเออเออลืมลืมกินว่าไอายเป็นคนเรื่องนกท่า
เอาบอกเขามีแต่เรื่องนกท่าบ่
โอ้ยคือกันเลย
เรื่องนกท่าไหม
อ๋อ
บ้านน้องอยู่ยะโสธรบ้านเกิดเมืองนอนอยู่เลิงนกทา
เนี่ย
เนี่ย
วันนี้มาเป็นหมอลำ
เอา
เอาคือบ่ค่อยคล้องกันปานใด
คือว่าสระอาคือกัน มันคือบอสัมผัส
วันนี้มาเป็นแม่ค้า
เออ
ให้มันจบ
มากินมาม่าอยู่หลังวิน
เนี่ย
หนาหนาเวทีหนาเวทีนี่หนาเวทีเอาเออหนาเวที
หน้าเวที
เมื่อนั้นเมื่อนั้น
ไปได้ซื้อ
เมื่อนั้นก็สิชวนน้อง
น้อยไงไปได้
ก็สิชวนแม่หน่อยกับน้องอิงไปอยู่ไปกินข้าวแล้วก็
น้องอิงเคยไปแล้วบ่
บ่บ่เคยเคยที่แรกว่าสิไปสุดน่ะข้อยออกออกข้อยออกมางานก่อนแล้วไป
ยโสหลายอยู่เด้ ไปอีก
อืม
ข้อย
โสธร
บ่เคยไปอั่นทางนั้นจักเทื่อ
ตรงไหนอำเภออะไรนะอำเภออะไรนะพี่
สิพาสิชวนน้องไปกินข้าวแล้วก็จะให้น้องไปนอน
พ่อวังไหม
ฮะพอว่างบ่
พ่อวัง ลูกพ่อมั่นใจอะน่าจะพ่อวังลูก
เอาคือไหว้พระเขาเจ้าคือพากันนั่งชิลอยู่
ไหว
ไหว้พระทุ่มหนึ่ง
หรือจั่งใด อ๋อ
ไหว้พระทุ่มหนึ่งติ
เอาให้เรามาหยัง
ได้แล้ว
แม่นแม่นอย่าฟ้าวเปิดเพลงลิขสิทธิ์
นัดหกโมงแล้วนัดหก
น้องหิวนะครับน้องหิว
เด้อขอร้อง
นะคะ แล้วก็พี่อาจูนะคะ
แต่ว่าหิว
แล้วก็พี่เอ่อ
ขา
พี่ขวัญนะคะ อยู่ยะโสธรเหมือนกันนะคะ
ไปนั่งศาลครับปะ
อยู่เริงนกกระซูม
อยู่เรื่องนกท่าคือกัน เรื่องนกท่า
เลโซทา
ขวัญใจบ่นะ
ตอนแรกคืออยู่อำเภอเมืองอยู่
นี่คือมนต์แคนเคยได้ฟังบ่แฟนๆยังจำได้บ่ผู้บ่าวจากรอนอโทเรื่องนกท่าเมืองยโสธร
บ่ได้กินข้าวเที่ยงติหรือจั่งใดเนี่ย
ตอนแรกตอนแรกก็ว่าอำเภอเมือง
ที่แรกคิดว่าออกว่ายโสธรนี่อำเภอหยังแน่น่ะนะ
อืม อำเภอยังไง อยากแรกแรกคืออำเภอเมืองก่อน หันมาถามพี่เปียกได้อำเภอยัง
ยังบ่ติ่งเขาเริ่มฮ้อนเริ่มเอาแล้ว
อายุมันนะ
บ่ต้องเต้นแค่ขยับนิดนึงนี่เหี่ยออกสะๆเลย
เออแม่น ผมมหาชนะชัยครับ
จ้ะ
เอา เปลี่ยนไปเลย สรุปอยู่อำเภอไหน
นั่นสะอาด
โอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพี่อยู่ขอวัง
อยู่หอบ้าง
เออ <laughs> ว่าเมื่อกี้เพิ่ง search มันขึ้นก็เลย
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าสิลาเมื่อวันที่สิลาเมื่อวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ไปไสอีก
สิไป อั่นเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์ทหาร
ผมอยู่ผมอยู่นาจะรวยครับ
เอาเพื่อจะเกณฑ์ไว้แท้
อ๋อพี่อยู่นาจะรวยเหรอคะ
ใช่
ปีหน้า
เปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อปีหน้า
ฮอดฮอดฮอดแล้ว
ๆพี่อยู่นาจะรวย
ใช่
ฮอดเวลาฮอดเวลารับใช้ชาติแล้ว
ตอนใด
สวัสดีค่ะ
ปีหน้า
พี่นาสิติดทหารบ่
นี่คือกันนี่คือกันนี่สองคนนี่
ฮอดฮอดเวลาใช้ชาติแล้วพี่น้องปีหน้าข้อย
เสียงอะไร
เหมือนกันเลยบิวตี้กับพี่ขวัญจะได้เกณฑ์ทหารปีหน้า
แต่ว่า แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นให้เสียเงินก็ก็สิเสียเงินให้เพิ่นเอา
อืม ก็ขอให้เจอคนที่เขาเอิ้นเอาเงินโลด
เงินไหลเลยเหรอ
ให้น้องติดรถผมบ่ติดดอก
ก็ล่ะสิติดก่อนหมู่มื้อแรกเนี่ย
ส่งคืนเนาะ
ติดก็ติด ปีเดียว
บ่ปีเดียวดอก แต่ว่าเรา
เกิดเป็นไทย
เราก็แต่ว่าเราไปเราก็เฮ็ดฝึกแล้วอิหยังแล้วเราก็บ่ถ้าเราบ่อยากอยู่ก็ได้เดะให้เพิ่นกินเงินเดือนเราก็ออกมา มาลำต่อแล้วก็ท่าไปมื้ออ่า
รายงานตัวอืม
ไปปลด มื้อไปปลด แต่ว่ามื้อสิมื้อสิไปปลดน่ะก็น่าสิได้ไปก่อนอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นหยังคือถอนหายใจ เนี่ย
โอเลี้ยงทหารเหรอเมื่อย
ซักมาโดนแล้วตั้งแต่กลับบ้าน
อันไหน
ไปสักคิ้ว
นี่นี่
สักคิ้วไง
จะบอกคิวกันงามเนาะ
สวยขึ้นอืม
ไปสักก่อนกลับบ้าน
จะต้องสักเนาะ
เออมันก็ดีได้อละย่ามเขาแต่งหน้ามันแบบ
ฮะ
บอยเขียนเอาดอกว่า <laughs> ไม่สักดอก
เพราะมันมีแบบซักเป็นขน ปัดขึ้นปัดขึ้น ไม่อยากถอดรองเท้าเลยนะ เพราะว่าตีนเหม็นมาก
ถอดโลดบันนี้ตอนไปไหว้พระบัดที่นี่จะสิกินใดตำกันเนี่ย
ขอไม่เข้าไปข้างในนะคะ
อ้า
ทำไม
ไม่มีพื้นที่สำหรับคนสูง
ครับ ผมสบายดีครับ ผมใส่ซื่อๆ <laughs> ผมมันรู้สึกว่าหนาน้อย ผมเลยใส่แมส
กัดแรงอีกแล้ว
มันบ่พอเปลี่ยนอันความชัดของวิดีโอคือมันอัปขึ้นเร็วกว่าเก่า
นั่นเนาะ
แต่กี้อั่นถ่ายอั่นแบบ 4K น่ะแหมอัปจักเป็นชั่วโมงก็ว่าได้
ป๊าดดาราบ่ทันได้ลงจากรถอยู่
ไปอืม
น้องชายเจ้าแหม
บุ้ย
เหงื่อเขาสิออกเขาลงจากรถบ่ได้ดอก
น้องชายหล้าเจ้า
ผู้ใด
กดลังสีมัน
รถ
อยู่ไสมัน
อ๋อยำคือแซ่บแท้วะ
อันเด้
แซ่บบ่นั่นเห็นบ่เขาว่ายำแซ่บอีกชั่วโมงหนึ่งเจอกันเลย พี่อิ่มอยู่ตอนนี้
แซ่บแล้วเพิ่นหิวข้าวเนาะ
อืม
คือว่ากินข้าวเราก็มา
กินแล้ว
ไหนว่าจัดของหัวกะแล้ว
นี่เด้ เอาเหรอ
จัดห้องแล้วบัดพลังงานเบิดไง
อ๋อ
จัดอยู่นั่นล่ะเบิดมื้อเบิดวัน
เป็นหยังจัดจั่งใดมันก็หกคือเก่าติหรือมันบ่
ได้หม้องได้หม้องที่ต้องการแล้วไป
บ่ลงล็อกติ
ไปร่วมร่วมร่วมตีนอิหยังคือเหม็นแต่คือสิกล้ากินของเขาเจ้า
ทำไมมันอัปโหลดใหม่
ตอนนี้เอาไปร่วมกันนะครับพี่น้อง เกิดเป็นไทย
ไปนั่งชั้นหนึ่งกับชั้นสองเท่านั้นเด้อชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเรียกกันชาย
เนาะปิดคลิปครับ บ๊ายบาย
นะมีเด่นมาใหม่เด้อเด่นเซอร์มาใหม่
มาฮอดปิดคลิปพอดี